สุนัขหลังอานก็เป็นสุนัขพื้นเมืองประจำถิ่นของตราดนะครับ เอกลักษณ์ประจำตัวก็คือปากทู่หูตั้งหางโดหรือหางดาบ ลักษณะนิสัยของหมาหลังอานเป็นหมาที่มีความ ซื่อสัตย์ จงรักภักดี สุนัขของไทยเราซึ่งก็จะมีประจำพันธุ์อยู่2สายพันธุ์คือไทยหลังอานกับ ไทยบางแก้วของพิษณุโลก ยังน่าจะเป็นจุดสนใจแล้วก็หลายคนปัจจุบันนี้ก็เริ่ม กลับมาเพาะเพื่อการจำหน่าย ก็ถือว่าเป็นธุรกิจ ที่ดีพอสมควรก็เลี้ยงแล้วต้องมีความรับผิดชอบต้องดูแลต้องมีใจรักเป็นสำคัญ
อาจารย์หมูผู้หลงไหลในสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานที่เป็นสุนัขพื้นบ้านทั่วไปมาตั้งแต่อายุ 10 กว่าปี โดยเริ่มเลี้ยงและพัฒนาสายพันธุ์แบบจริงจังเมื่อปี 2554 ถึงปี 2555 ได้ลักษณะดีรุ่นลูกก็สะสมเอาไว้ กลายเป็นจุดเด่นเอกลักษณ์ตามต้นตำรับดั้งเดิมของจังหวัดตราดที่มีเอกลักษณ์ 9 อย่าง คือหน้าดำเล็บดำลิ้นดำ
ไข่เจียวอิจฉา ไหนลูกอ่ะ
หางดำ ปากทู่ ตัวสั้น หูตั้ง หลังอาน หางดาบ จากความชื่นชอบก็กลายมาเป็นการอนุรักษ์ และต่อยอดมาสู่ธุรกิจการเพาะขยายพันธุ์ขาย
เมี่ยงมันสวยแล้วมันขี้เล่นด้วย อ๋อเป็นสุนัขที่เลี้ยงง่ายนะคะแล้วก็มันรักเจ้าของ แล้วเวลาเราดูกับมันอะมันจะไม่เหมือนพันธุ์อื่นๆมันจะแบบ เห็นเรานี่มันจะดูแลเราแล้วก็มันจะเข้าหาเราด้วยความสนิทใจเราชอบเนาะถ้าเราชอบนี่ตัวละเท่าไหร่เรา ก็ไม่ว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะ ปากมอม หูตั้ง หลังอาน หางดาบนะคะ ก็คือเอกลักษณ์ของสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานของจังหวัดตราดที่ขึ้นชื่อ แต่ว่าการเลี้ยงดูนั้นนอกจากภูมิปัญญาดั้งเดิมแล้วก็ต้องบวกกับการเลี้ยงดูแบบสมัยใหม่ เพื่อให้เขามีนิสัยที่ไม่ดุนะคะ แล้วก็รักเจ้าของค่ะ งานวรรณกรรมหวานผลไม้และของดีเมืองตราด ก็คืองานหลักที่มีการจัดการประกวดสุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน ที่ทำให้เพชรเมืองเกาะหนึ่งในสุนัขของคอกบ้านมะขามคู่คว้ารางวัลที่1มาครอบครองได้อย่างง่ายดายแต่การเลี้ยงดูนั้นก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานการเลี้ยงสัตว์ของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดด้วย
ในส่วนของสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานก็ถือว่าเป็นของดีของจังหวัดตราดเรานะครับ ก็จะส่งเสริมให้กับ ประชาชนนะครับ เลี้ยงสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานนะซึ่งถือว่าเป็นจุดกำเนิดในจังหวัดตราดเรานะให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เป็นที่รู้จักสุนัขไทยหลังอานนะครับก็จะมีโรคที่น่ากลัวสำหรับเขาก็ต้องเรื่องโรคของพิษสุนัขบ้านะซึ่งติดต่อสู่คนนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องนำสุนัขตัวเองเข้าไปรับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะฮะซึ่งจะได้รับการสนับสนุนทั้งจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด หรือแม้กระทั่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะสนับสนุนวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตรงนี้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะเลี้ยงสุนัข และเลี้ยงสัตว์ทั้งหมาทั้งแมวนะครับ จะต้องดูแลจัดสรรสัตว์ให้เขา อยู่ดีมีสุขนะครับ ไม่เป็นการทรมานเขานะครับ ตรงนี้ก็ฝาก เป็นข้อเรียนรู้ข้อควรคำนึงที่จะต้องในผู้เลี้ยงสัตว์จะต้องควรคำนึงถึง แล้วก็ดูแลเขาเหมือนเป็นคนในครอบครัวเรานะครับ ฝาก
แม้สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานจะมีสัญชาตญาณเป็นสุนัขป่า ล่าและกัดเป็นนิสัยดั้งเดิม แต่ด้วยวิธีการเลี้ยงจากภูมิปัญญาและการปรับการเลี้ยงแบบสมัยใหม่ ก็ส่งผลให้ตอนนี้กลายเป็นสุนัขที่น่ารัก นิสัยดี รักเจ้าของ เป็นที่หลงไหลของผู้ชื่นชอบสุนัขพันธุ์ไทยไปซะแล้ว เอเชียวนาพรมถ่ายภาพ สุนันทาบำรุงสวน NBT ภาคกลาง
ก็รอนานเหมือนกันกว่าจะได้
รายงาน